สวัสดีครับวันนี้ร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับอยู่กับรถ Ford นะครับตัวนี้ก็เป็น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ สองพันสิบหก เอ้ย สองพันสิบสอง นะครับ ที หก นะครับ เป็นเปลี่ยนหน้ากากนะครับตรงรุ่นนะครับมีไฟผ่าหมากนะครับ central lock นะครับใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ ตัวจอนะครับตรงรุ่น เก้า นิ้วนะครับตัวนี้ของ Distinct นะครับสเปคใหม่นะครับ แปด Core RAM สี่ นะครับ เอ ห้าสาม นะครับ เอ่อ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็น Cortex นะครับ เอ ห้าสาม สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับเร็วพอสมควรนะครับ ตัวนี้เสียดายตรงที่ไม่มีซิมนะครับไม่รองรับซิมนะครับแต่จอเป็น QLED นะครับ แล้วก็ มีกล้อง นะครับหน้าหลังมาในตัวนะครับเป็นกล้องบันทึกหน้าแล้วก็ถอยหลังได้นะครับบันทึกทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ยู ไอ พิเศษนะครับเพราะว่าเนื่องจากรุ่นนี้ไม่ได้ต่อผ่านตัว ยู เอส บี นะครับไม่เหมือนกล้อง Android ทั่วไปนะครับกล้อง AHD แบบนี้เป็นกล้อง AHD แท้ๆนะครับ มาตรฐานจะผิดกันนะครับนี่ฮะบันทึกหน้าหลังนะครับผมดูจอเดียวเห็นไหม มุมความกว้างของกล้องนะครับตอนนี้กล้องอยู่ตั้งอยู่ center กระจกเลยนะครับนี่นะครับ ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานี่เห็นหมดเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับ ข้างหลังก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับจะแคบกว่านิดนึงนะครับ ติดตรงบริเวณกันชนนะครับ ตรงนี้สามารถสลับหน้าหลังนะครับจะขับรถไปด้วยดูไปด้วยแบบนี้ก็ได้นะครับไปที่วิดีโอย้อนหลังนะครับ นะฮะ จะเห็นเลยนะครับ เห็นไหมฮะคลิปบันทึกนะครับ อันนี้กล้องตัวหลังนะครับ อ่าผมเบาก่อนเนาะ อ่าตอนนี้กล้องบันทึกหลังนะครับนี่ฮะ คมชัดนะครับเป็น AHD หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม ภาพไฟล์จะเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะตั้งถ่ายตอนจอดรถได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้เป็นกล้องคู่นะครับ อ่าตัวนี้ ยู ไอ หน้าตาก็สวยนะครับไม่ค่อยเหมือนที่อื่นนะครับสามารถที่จะปิดนะครับเอาไอคอนนะครับที่เราอยากจะใช้งานบ่อยๆขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ เปิด Google Map นะครับใช้งานนะครับ ทำงานเร็วนะครับแปด Core RAM สี่ นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น สองจุดหก กิกนะครับ เอ ห้าสาม นะครับ ทำงานเร็วนะครับเป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับ นี่ฮะไหลลื่นเลยนะครับฝั่งนี้เราหาใหม่นะครับ เซ็นทรัลพิษณุโลก อ่าครับตรงนี้เราก็ อาจจะเปิดเพลงไปด้วยนะครับ แล้วก็สั่งนำทางไปนะครับ นี่เราจะไม่เปิดดังมากนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับตัวนี้มี ดี เอส พี ในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดู
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
อ่านี่ได้แล้วนะครับ ตัวของ ดี เอส พี แอม นะครับ ปรับแต่งเสียงนะครับนี่ฮะ ตัวนี้เป็นหกสิบสี่บิตนะครับหลอดเยอะเลยนะครับอ่าตัวนี้เป็นสามสิบสองบิตนะครับ ก็แต่งนะครับเวทีเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับผมค่อนข้างดีในกรณีที่เราเปลี่ยนลำโพงใช้ sub box ช่วยก็จะค่อนข้างดียิ่งขึ้นนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับศูนย์ แปด แปดนะครับสอง แปด หก สาม หนึ่ง แปด เก้ารายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมเรามีจอ Android ตอนนี้แรมหนึ่งแรมสองแรมสี่แรมหกแรมแปดนะครับมีครบทุกรุ่นไม่ต้องสั่งนะครับ มีจอพร้อมกล้องรอบคันนะครับแรมสองพร้อมกล้องรอบคันแรมสี่และพร้อมกล้องรอบคันแรมหกนะครับไม่ต้องสั่งนะครับศูนย์ แปด แปด สอง แปด หก สาม หนึ่ง แปด เก้าขอบคุณครับ